ค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องนะคะ เมื่อกี้
เลขทูปครับ
แอดเห็นน้องจุกนะคะ น้องจุกสวัสดี FC หน่อย
เลขทูป
อยู่น้องหาเลขทูบอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลขทูปอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่อยู่นู่นนู่นนู่นข้างหน้า
อ๋อ
ให้หนูไปนะครับ
กองบัญชา
น้องจุกมากับใคร
ไปพี่พาไปก็ได้ไป
ไปพี่น้อง
เลขทูปจ่ายเงินซื้อไหมครับ
มากับใครวันนี้
หนูกับแม่
เดี๋ยวเจ๊ตังถามก่อน
พ่อกับแม่กับพ่อครับ
โอ้ยหันมากล้องหน่อยเถอะไม่ได้ยินเด้นี่
กับพี่หนูครับพี่สาวหนูก็มา
ฮะ มากี่คนครับ
อ่ะให้ไปหยอดตู้อ่ะให้ไปหยอดตู้อ่ะเนาะตู้อยู่ตรงนู้น
พี่สาวหนูมา เหลือตู้
อ่ะ
หยอดตู้
ตามน้องจุกไปนะคะ
นั่นแหละ
รอ
ได้ยินว่าน้องจุกจับปิงปองใช่ไหม
ตู้ไหมครับ
ใช่
น้องจุกจับปิงปองใช่ไหมมันออกตัวไหนนะ
หยอดเลยแล้วก็หยิบ
ฮะ
นี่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 
นี่อยู่ตรงนี้ลูก
เลือกเอาเลยอันไหนหาทูบอ่ะ
น้องจุก จับปิงปองใช่ไหมมันออกตัวไหน
เอานี้ได้ไหมครับ ดอกไม้ได้ไหมครับ
หนูจะไหว้ปู่เวทเหรอ
ดอกไม้หนูจะไหว้ปู่เหรอหนูเอาแต่เลขทูปก็ได้ครับ
ครับ หนูจะไหว้ปู่เวทดูครับ
โอเคไปไหว้เลย
ปู่เวท
น้องจะไหว้ปู่เวท
อ่ะ
มาเอาธูปด้วยนะครับ เบิ้งให้แน่เด้อ
เอาธูปด้วย
เย่มากินเด้
ไปพี่น้อง <laughs> ให้มากินเนี่ยอาจารย์
ตามน้องไปก่อน
แอดมิน
พอดี
ตามน้องปก่อนโอ้มีคนมาเยอะเลยนะคะวันนี้ดู อ่ะพี่น้องไปก่อน เจอน้องจุก
จะไหว้ปู่เวทด้วย แม่จะไหว้ปู่เวทด้วยนะ
คุณแม่ก่อนกลับก็มาไหว้ปู่ก่อนนะแม่เนาะ นะคะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ขอเลขราวก่อนใช่ไหม
ในนี้ก็
น้องจุกนะคะ
ดูบรรยากาศก่อนนะคะท่านผู้ชม
งวดก่อนให้เต็มๆเลยนะคะ
นะครับ
แล้วเป็น
063น้องจับปิงปองว่างวดนี้น้องก็จับแล้วนะคะได้
ทูบนะลูกนะ
823 นะคะ
งวดที่แล้วได้ 063เหรอ
ก็จับจุด
ขอเลขแล้วนะลูกนะ
วันนี้หนู
น้องได้063
ได้ตรงเหรอน้องไอซ์
ใช่
ได้ตรง
รอบนี้หนูได้82ได้82
ฮะ
823ครับ
ใช่823ครับ
งวดที่แล้วน่ะเจ๊ตังไม่ได้ดูเลยนะจับปิงปองไม่ได้ถ่ายเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อหนูจับปิงปองได้ตัวไหนดิ
ได้
ไม่ใช่
823
งวดก่อนนะลูก
งวดที่แล้วไง
งวดที่แล้ว
ฮะ
งวดที่แล้วนะได้ตัวไหน
นะครับ
063
063งวดนี้จับหรือยังครับ
จับแล้วครับ
630
ได้ตัวไหนครับ
063
063ถูกแล้ว
063
รอบนี้ได้
รอบนี้ได้
อุ้ยทำไมโฟบัตแล้วมันไม่ดับสักที
แรงๆครับเป่าก็ได้
เอามือ
เป่า
เป่าเลย
อ่ะรอบนี้ได้ตัวไหน
ได้823
823อ่ะ วันนี้
มันจะปักไหม
โอ้
ไม่กล้าปักเองนี่
ไม่กล้าปักเองให้คุณพ่อให้คุณพ่อ
พ่อครับ หนูไปไหว้ปู่เวทก่อน
เอาไปไหว้ก่อนนะครับ
อ๋อไปไหว้ปู่เวทก่อน อ่ะเดี๋ยวรอดูนะคะเป็นเลขทูบนะคะท่านผู้ชม ให้คุณพ่อ
นี่คือของน้องนะครับ
แม่คะ
ครับจ๋าอยู่นี่จ๋าอยู่นี่
ไหน มาไหว้ปู่เวทกับแน็กไหม
แม่ไหว้เสร็จแล้วไงลูก
ไปไหว้ปู่เวท
สวัสดีค่ะ
เนี่ย ไปไหว้ปู่เวทแม่
คุณแม่ก็มาด้วยนะคะวันนี้
ตั้งแต่ไปไหว้ปู่เวทเลย พ่อแม่จะพาไปเอาอันนี้ด้วย
แน็กรอดูธูปแน็กสิสแน็กจะได้เลขตัวไหน
ด
รอดู
ู ทูบก่อนก็ได้
รอดูธูปก่อน
รอดูเลขทูปก่อนครับ
ไหนล่ะ
ได้ละ
ว่าจะได้ตัวที่
ไหนล่ะ
จับปิงปองไหมนะคะ
นี่ไงนี่ไงแผงแน็กไง
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะท่านผู้ชม
ลุ้นๆจะตรงกับเลข
ลุ้น
ยืน
ปิงปอง
แน็กต้อง
ก่อน
หรือเปล่า
มาลุ้นสิแน็กมายืนตรงนี้
ลูกยืนก่อนยืนก่อน
เดี๋ยวรอลุ้น
ลุ้นเลย
น้
ของน้องนะเพราะว่า
น้องควรน้องควร
องสแน็คนะคะอาหารมาทางนี้หน่อยเจ๊ตังถามหน่อย
รอบก่อนน้องก็ได้ ทูบสามตัวตรง
วันหนูได้บอกกับปู่ว่ายังไงบ้างครับ
ก็หลาย
อ่
เยอะมากเลยครับ
มองดีๆยืนดีๆ
ะยืนดีๆคุยกันดีๆก่อน FC เขาตามหนูอยู่นะมีคนเข้าไปดูเยอะอยู่
จริงเหรอครับ
ครับผม
แม่ดอกกุหลาบเด็ดออกเอง
เสื้อนี้ได้แล้วเนาะวันนี้เนาะได้ใส่ของปู่มาเลยนะคะ
ครับ อันนี้มันหลุดออกมาเองครับ
เอาวันนี้ได้ฝันไม่ถามก่อน
ฝันครับ
ฝันว่าไง
หนูฝันเห็นปู่องค์ดำ
ฝันอีกแล้วเหรอ
ครับหลายรอบแล้วครับ
ฝัน ฝันว่ายังไงครับ
หนูฝันเห็นปู่องค์ดำอยู่ตรงน้ำตรงนั้นแล้วก็อยู่ตรงในถ้ำแล้วก็ตรงนี้3 ทีครับ
สามที่ฝันเหมือนเดิมเหรอ
ครับ ครับเหมือนเดิมทุกวันครับ
เอาแล้วปู่ไปปู่ว่ายังไงบ้างครับ ปู่เข้าในฝันอะ
ก็ว่าให้เน็กก็ให้หนูมาหนูก็มาจริง
อ๋อบอกให้หนูมา
ให้หนูมา
ๆหนูก็มาจริงๆครับ ตามที่ปู่บอกเลยครับ
ปู่องค์สีอะไรครับ
ปู่องค์ดำ
ปู่องค์ดำไปเข้าฝัน
ใช่แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณด้วยเหรองวดนี้
ครับ ครับ
ปู่เวสสุวรรณก็ไปด้วยเหรอ
ครับ หนูไปสุ่มอันนั้นได้
ค่ะ
8 2 3 8 2 3
จับปิงปอง
แม่นี่บอก 823
ครับตรงนี้823 ครับ
ขอปู่องค์ดำ
ครับ
ได้
823หนูทำอยู่ตรงนั้นแหละแล้ว
823
47มันก็เคยออกหนูไปสุ่มมันนั้นก็ได้47อีกแล้วครับ
ครับผม
มันย้อนกลับมาอีกแล้วครับ จะไหว้ปู่
นี่ตัวแรก
ออกมาเก้า
เลขอะไรครับ
เลขอะไรครับ
ตัวแรกมาแล้ว
เหมือนแปดเหมือนแปดนะ
หืม
เหมือน8หรือ9 9
9หรือ 8
9หรือเปล่า
เก้า พี่เห็นเป็นเก้านะใช่ไหม
จะเหมือน 9นะ
หนูเห็นเป็น 9
427
น้องสแน็คนะคะน้องจุกนะคะ
มันมี 2ตัว
อ๋อ
ในวันนี้มีโบสีแดงด้วยนะคะ
มันมี 2ตัว มันมี2 ตัวหนูรู้
เก้านะคะตัวแรกเนาะเลขทูปของน้องสแน็ค
เพิ่นใส่ก็เพิ่นก๊อปปี้อาจารย์น็อต
มันมี 2 ตัวครับ
อ๋อก๊อปปี้อาจารย์
อ๋อ
มี 8แล้วก็
น็อต
อยากเป็นอาจารย์
9
<laughs> อาจารย์
น็อต
อาจารย์
น็อตใส่โบใส่แว่นใช่ไหมคะ
เนอะนั่นล่ะ
อ๋อ
นาฬิกาก็ใส่ครับ
แต่ว่าแว่นนี้เป็นกระเจ้า
โอ้นาฬิกา
ไม่ใหญ่ครับ
ซื้อมาให้แตะโดนแล้วแว่นใบนี้
อ่ะ
นาฬิกา
ก็เจ้าอาจารย์ก็จะซื้อมาให้
โอ้นาฬิกาก็มี
ค่ะ
จำได้ครับ
หนูรักใครลูก
อุ้ยเก้าเก้า
เน็ตไอดอลอาจารย์น็อตนะนี่
เก้า เก้า
สแน็ครักใครลูก
อาจารย์น็อต
อาจารย์น็อตเป็นไอดอลของแน็กใช่ไหม
รักมากไหมครับผม
รัก
ให้กำ
วันนี้อาจารย์น็อตไม่ได้มาเลยก็เสียดาย
เอาเนี่ยพูดดีๆก่อนให้กำลังใจอาจารย์น็อตหน่อยอันนิ่งๆก่อน
อ่ะพูดดีๆลูกเร็วๆรักอาจารย์น็อตมากไหมลูก
หันหน้ามาทางกล้องก่อน อ่ะพูดหน่อยให้กำลังใจอาจารย์น็อตยังไงมั่ง
รักอาจารย์น็อตครับ ให้กำลังใจเยอะมากเลยครับ
ให้แบบไหนดีวันนี้
เต็มร้อยไหม
ได้ เต็ม ให้
อาจารย์น็อตเสียใจอยู่นะตัวเลขไม่เข้า
บอกอาจารย์น็อตสู้ๆแล้ว
บอกอาจารย์สู้ๆไหม
300 300
ยังไงรักเหมือนแม่จ๋า
บอกอาจารย์ให้สู้ไหม
หนูรักอาจารย์น็อต 309 เลย
งวดหน้าจะเข้าแน่นอน
เท่าไหร่นะ
รักอาจารย์น็อต309ครับ
อ๋อ 309
309
หนูรักอาจารย์น็อต309ครับ
ครับผม
เก้าเก้าออกมาเร็ว
ถ้าแม่ไม่พามาทำยังไง
เดี๋ยวรอลุ้นตัวเลขนะ
โมโห
ไม่พามานี่ทำยังไงแม่
<laughs> แม่ไม่มานี่อารมณ์เสียเลยเหรอ
โคตรโมโหเลย อารมณ์เสียครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้มาหาปู่กับอาจารย์น็อตใช่ไหม
สรุปแล้วงวดที่ผ่านมานะคะน้องสแน็คเนาะให้ตัวเลขไป 2ชุด
เนาะ
ให้นะคะสามตัว
ครับมาจากไหนนะครับ
นะคะ
น้องกรุงศรีนะคะคนมา
ให้2 ชุดเนาะเพราะว่าชุดแรกมันจะเป็น281แล้วก็
น้องให้281 แล้วก็
ชุดต่อไป
ชุดปิงปองนะให้
06
063แต่แอดไม่ได้ลงคลิปนะคะแต่ว่าได้ลงคลิปของน้องปังปอนใช่ไหม
ครับพออยู่เดี๋ยวน้องไอ้ลงอยู่นะ
น้องไอได้ลงไหม
รู้มันมาไม่ทันกันแต่ว่าก็พูดกันอยู่
063 เบอร์โทรศัพท์แม่หนูครับ
อะไรนะครับ
063เบอร์โทรศัพท์แม่หนูครับ
อ๋อจับปิงปองได้เบอร์โทรศัพท์เลย
ไม่เหลือ
จับปิงปองได้เบอร์
ไม่เหลือ
แม่
อ่ะเรางวดนี้มาลุ้นเลขมาลุ้นเลขทูบด้วยกัน
ไปลุ้นเลขอยู่ดีๆหนูอยู่ดีๆสิจุก
มาลุ้นด้วยกันก่อนเร็ว
จะไปจับอีกแล้ว
จับอีกแล้วเหรอ
เออจะจับอีกแล้วเหรอจะให้แม่ตัวไหนอ่ะ
จับหลายตัวแท
จะให้เยอะ
้
แน็กจะให้เตือน
จับ
ไม่มีตังค์ซื้อน้ำแดงให้จุกนะ
2
เดี๋ยวดูบรรยากาศไปก่อนนะคะท่านผู้ชม จับอีกแล้ว
0 6 0 6
ฮะ
2 0 6 2 6 2 0
620
620
620สาธุสาธุ
620
เดินดีๆ
เฮ้ย
เลขที่หนูจุด
นี่ 91 อีกตัวหนึ่ง
เลขอะไรครับ ฮะ
อีกตัวหนึ่ง
นี่เหรอ
นัดไหว้ปู่เวทกับแม่ไหม
พี่นัดว่าแล้วไง
91
ก็ไหว้ปู่เวทเอาดอกไม้ไปไหว้
91นะคะท่านผู้ชมได้2ตัวเหลืออีก1ตัวนะคะ
ปู่เวท
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
มาเร็ว
เหมือนอาจารย์นอตตี้เมื่อวานเลยนะคนมากอดปู่
ปูนะคะท่านผู้ชม โอ้ก๊อปปี้เลยก๊อปปี้ท่านี้เลยเหรอ
ปี้เลยวะ <laughs> เมื่อวานอาจารย์ก็นี่เลยในท่านี้
โอ้ วันนี้อาจารย์น็อตไม่มานะคะน้องสแน็คมากอดปู่เลยให้กำลังใจอาจารย์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
คิดถึงมาก
รักอาจารย์ไหม
ที่รักครับ
รักเท่าไหนเนาะนี่
900 แสนครับ
908
900 แสน
900 แสนเหรอ
ครับ
โอ้
900
เพิ่นเนาะน้องเพิ่นชอบในตัวอาจารย์นอตตี้
อ๋อ
ปู่บอกอะไรไหมครับ
เนาะ
ค่ะ
การแต่งตัวอะไรนี่แบบ
ปู่บอกอะไรไหมคะ
เห็นบ่หนู
ก็
เลขนะคะได้มาแล้วนะคะ
ย้อนกลับ
เป็น 919นะคะท่านผู้ชม
ตอนนั้นมัน ใช่ตอนนั้นมันก็ออก47แล้วมันออกมากลับมาอีกแล้วครับ47กลับมาอีกแล้วครับ
ครับวันนี้วันพระให้แน่นๆนะ
ตูม
วันนี้วันพระ
อย่าเสียงดัง ปู่หนูรักปู่ไม่ใช่เหรอหนูรัก
นะคะ
รัก
ปู่
อ่ะสรุปตัวเลขหน่อยครับ
ตัวไหนเอาตัวไหน
จำได้ไหมมีตัวไหนบ้าง
เอาตัวไหนกันแน่ มีตัวไหนสรุปเอาตัวไหน
เน็กชอบ 47
ครับผม 47เลขทูบ
หนูไปสุ่มไม่ทำครับ
หืม
หนูไปสุ่มไม่ทำครับ
หนูไปสุ่ม
จุ่มลูกปิงปองในถ้ำบ่
ได้ 47เหรอ
แม่เพิ่นไปอันหมุนลูกอะไรอยู่ในถ้
อ๋อหมุนลูก ปิงปองอ่ะ
อ๋อได้ 47 บ่จ้ะ
ำได้อัน 7447นะจ๊ะ
ค่ะ อันไหนเพิ่นจับปิงปองนี่เพิ่นได้อัน
063
063เข้าตรงๆเนาะ
แม่นจะอยู่หน้านี่แหละหน้าปู่นี่แหละ
จ้ะ แต่ว่าเจ๊ตังไม่ได้เอาลงคลิปนะคะ เป็นช่องของน้องปอนนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จะเป็น281เนาะ
แม่นจ้ะ
งวดนั้นนะคะ
แต่ว่าคนก็เสียดายบักหลายเดะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ว่าคนก็เข้าไปเบิ่งหลายอยู่บ่แม่นบ่ลูก
ค่ะ
อย่าร้องไห้
แล้วทีนี้เพิ่นให้มันบ่
<chuckles> ให้หาอาจารย์นะติ <chuckles>
อ๋อนะคะงวดนี้น้องร้องไห้นะ
บอกวันหน้าพามาใหม่แม่พามาใหม่
จ้ะ
คะหาอาจารย์นอตตี้นะคะ
อืม
แต่วันหน้าแม่พามา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่จะซื้อเสื้อสีเอาสีไหนวันเนี้ย
สีเขียววันนี้แหละ
สีเขียว
สีเขียว
วันนี้แหละ
เหรอ
ไม่เอากันนะ
จ้าธรรมดาเพิ่นก็บอกถูกหลายอยู่จ้ะปีกาย
จ้ะ
ไม่จะไปเอา
นี่แต่ เริ่มแต่เกรด4มาแหมพี่
จ้ะ
เกรด4มาแหมพี่ไล่มาเห็นบ่แต่ต้นปีกายนี่ ไล่มาเรื่อยๆเลย
อืม
แล้ววันนี้ มาส่งท้ายก็มา85 แล้วก็7
ค่ะ
แม่จ๋าซื้อให้เล็กหน่อย
75 แม่นบ่ค่ะ ตอน
แม่
เดือนธันวานั่นน่ะ
จ้ะ
แล้วก็มาส่งท้ายอีกวันที่30มกธันวา
กี่งวดละ
8 8 89อีกก็
จักงวดติดเหรอทั้งหมด
หลายงวดแล้วเด้พี่บ่แม่นน้อยงวดเด้แต่หนูบ่ได้ลง
ผู้สายแต่งตัวหล่อมา
YouTube จักเที่ย มีแต่เพิ่น ทำไมอะไม่เห็นอาจารย์น็อตเหรอลูก
ค่ะ
<chuckles> บอกอาจารย์น็อตก่อนฝากว่าคิดถึงมากไหม
อ่ะโค้งสุดท้ายแล้วเมื่อกี้เจ๊ตังไม่ได้อ่านเลยพอดีแบตมันหมด
อ่านแล้วนะคิดถึงไหม
สรุปตัวเลขที่จับได้
คิดถึงครับ
ตัวไหนบอกดีๆลูกอย่าร้องไห้คิดถึงอาจารย์
ปิงปองเมื่อกี้นี้ตัวไหนจำได้หรือเปล่าครับ
ได้
มองกล้องลูกมองกล้องดีๆ
ได้ตัวไหนครับ
ได้820
อะ
820
ไม่ใช่823ใช่82
ท่านผู้ชมนะคะ ก็สรุปตัวเลขของน้องจุกนะคะ น้องสแน็คนะคะ เลขทูบได้919นะคะ แล้วก็เลขจับปิงปองนะคะ ได้023นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ